สวัสดีครับ เครื่องช่วยดูแลผู้ป่วยอัตโนมัติ สนับสนุนโรงพยาบาลสนาม ระบบลงทะเบียนของผู้ป่วยแต่ละราย ในวิธีเดิมจะใช้การถ่ายรูปและบันทึกข้อมูลลงในระบบด้วยการจดชื่อ ซึ่งวิธีดังกล่าวนี้จะต้องใช้ทั้งเจ้าหน้าที่และเวลา นอกจากนั้นยังอาจเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ วิธีใหม่นี้จะใช้การบันทึกข้อมูลจากบัตรประชาชน Smart Card เพื่อจะบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยแต่ละรายที่ประกอบด้วยทั้งชื่อ นามสกุล เลข 13 หลักและที่อยู่ พร้อมทั้งรูปถ่ายหน้าบัตร บันทึกลงในระบบโดยตรง จากนั้นจะออกบัตร QR Code ให้ผู้ป่วยแต่ละคนใช้แสดงตนทุกครั้งที่ต้องการจะวัดข้อมูลต่างๆ เมื่อคนไข้ต้องการจะวัดค่าต่างๆ ในแต่ละวัน คนไข้ก็จะนำแผ่น QR Code ไปแนบกับสถานีวัด จากนั้นระบบจะทราบว่าคนไข้ผู้นั้นคือใคร จากนั้นจะบอกให้วัดอุณหภูมิโดยใช้มือบังลำแสง เครื่องจะบันทึกค่าอุณหภูมิ จากนั้นจะมีสัญญาณบอกคนไข้ให้วัดค่าออกซิเจน โดยการเสียบเครื่องเข้าที่นิ้ว จนเครื่องส่งสัญญาณว่าได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะส่งทั้งค่าออกซิเจนและค่าอุณหภูมิ รวมทั้งชื่อคนไข้และเวลาที่วัดไปลงในฐานข้อมูลของคนไข้รายนั้นๆ ข้อมูลของคนไข้แต่ละรายจะถูกบันทึกลงในระบบเพื่อให้แพทย์หรือพยาบาลผู้ดูแลคนไข้แต่ละราย สามารถจะเรียกดูทั้งในรูปแบบตัวเลขในตาราง หรือแสดงเป็นกราฟ สถานีวัดสามารถรับผู้ป่วยได้หลายๆรายโดยสลับสับเปลี่ยนกัน ตามที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างของความพยายามซึ่งจะนำเอาเทคโนโลยี เข้ามาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนจำกัด และเหนื่อยล้ากับภารกิจตลอดเวลาเกือบ 2 ปีที่ผ่านมา เพื่อจะเป็นการแบ่งเบาภาระงานของท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะในเวลานี้มีความจำเป็นจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย โดยเฉพาะความสามารถทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งเราไม่น้อยหน้าชาติอื่น จึงเห็นควรนำทักษะเหล่านั้นมาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของท่านผู้เสียสละเหล่านั้นลงได้บ้าง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านเหล่านั้นทราบว่า เราจะไม่ทิ้งกัน สวัสดีครับ